คุณผู้ชมครับเมื่อพูดถึงแอปพลิเคชันหรือว่าแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ ตอนนี้นะครับที่ถูกพูดถึงมากที่สุดเนี่ยคงหนีไม่พ้นแอปพลิเคชันจากจีนนะครับที่ชื่อว่า TEMU นะครับ ซึ่งเรียกว่าเข้ามานะครับมันก็เป็นการเพิ่มทางเลือกให้กับผู้บริโภคนะครับในการเลือกซื้อสินค้า แต่ที่เขากังวลกันนะครับก็คือมันจะสร้างผลกระทบอย่างร้ายแรงนะครับในเกี่ยวกับผู้ค้าปลีกหรือว่าตัวแทนจำหน่ายนะครับ มันกระทบยังไงนะครับและ TEMU เนี่ยมันมีต้นทางมาจากไหนกันแน่วันนี้นะครับเราจะมาเล่าให้ฟังกันครับ สวัสดีครับอยู่กับผมบิ๊กพอดนัยนิธิธนาพรกุลนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า TEMU จากจีนนะครับเป็นสิ่งที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากเลยทีเดียวนะครับว่าจะเข้ามาทำลายวงการค้าปลีกของไทยหรือว่าจะมาทำลายระบบอีคอมเมิร์ซของไทยที่ยังคงใช้เป็นระบบร้านค้าจำหน่ายค้าปลีกนะครับหรือว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ ก็จะมาบอกอย่างนี้ครับว่า TEMU เนี่ยจริงๆแล้วนะครับมันแม้จะเป็นแอปพลิเคชันที่เข้ามาในไทยแบบใหม่ๆสดๆร้อนๆน้องใหม่นะครับแต่จริงๆแล้วนะครับมันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นนะครับมันเป็นหนึ่งในบริษัทอีคอมเมิร์ซหรือว่าค้าปลีกของจีนนะครับที่อยู่ภายใต้บริษัทแม่ครับที่ชื่อว่าพินตัวตัวนะครับหรือว่า PDD นั่นเองครับโดยก่อตั้งโดยคุณโคลินหวงนะครับซึ่งไอ้ PDD เนี่ยก่อตั้งเมื่อปี 2015 นี่เองนะครับก็เป็นแอปพลิเคชันนะครับเป็นแพลตฟอร์มค้าปลีกออนไลน์ทั่วๆไปครับแต่จะดำเนินกิจการในประเทศจีนเท่านั้นโดยใช้แนวคิดแบบเรียกว่าค่อนข้างที่จะใหม่นะครับในวงการนี้ในประเทศจีนซึ่งแล้วประสบความสำเร็จมากด้วยเพราะว่าใช้เวลาไม่กี่ปีนะครับก็สามารถขึ้นมาเป็นคู่แข่งเบอร์หนึ่งครับของเจ้าตลาดเดิมอย่างอาลีบาบาได้แบบแลกหมัดกันสนุกสนานเลยทีเดียวครับ คราวนี้เนี่ยพูดถึง TEMU นะครับ ความต่างของมันเนี่ยก็จะมีความต่างกับแอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์ปัจจุบันที่คนไทยใช้กันอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับหลักของเขานะครับก็คือการเชื่อมระหว่างผู้ผลิตนะครับไปถึงผู้บริโภคโดยตรงนั่นเองนะครับโดยไม่มีตัวกลางครับไม่มีคนกลางไม่มีตัวแทนจำหน่ายไม่มีร้านค้าปลีกที่ไปรับสินค้ามาแล้วก็มาจำหน่ายต่อเพื่อมาบวกกำไรอย่างเงี้ยมันจะไม่มีครับแต่จะมีเพียงแค่ TEMU นะครับมาเป็นตัวกลางเท่านั้นซึ่งถามว่าแล้วทำไม พินตัวตัวเนี่ยไม่ใช้แบรนด์นี้ออกมาทำตลาดเองเขามองว่าไอพินตัวตัวเนี่ยเขาจะขอทำในประเทศจีนนะครับส่วน TEMU เนี่ยเป็นบริษัทลูกที่เพิ่งตั้งออกมาแยกออกมาแต่การดำเนินกิจการแนวคิดต่างๆเนี่ยเหมือนบริษัทแม่ทั้งหมดแต่ TEMU เนี่ยจะถูกส่งออกไปทำตลาดต่างประเทศเสียมากกว่าซึ่งก็ตอนนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยเข้าไทยมานะครับก็พบว่ากระจายไปทำการตลาดทั่วโลกเนี่ยประมาณ51ประเทศด้วยกันนะครับผมซึ่งเขาใช้แนวคิดที่ว่าแบบว่าสร้างทุกดีลนะครับให้ดูดีมากๆครับดูดีที่สุดกระตุ้นให้ผู้บริโภคเนี่ยเกิดการซื้อแล้วกลับมาซื้ออีกแล้วก็ซื้อต่อแล้วก็ไปบอกต่อให้คนอื่นมาซื้ออีกด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงแนวคิดนะครับว่าเขาใช้ยังไงถึงประสบความสำเร็จนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า TEMU เนี่ยเปิดตัวครั้งแรกนะครับเมื่อเดือนกันยายนปี 2022 ในประเทศสหรัฐอเมริกาครับโดยการเปิดตัวครั้งนั้นเนี่ยครับก็ไปสั่นสะเทือนวงการอีคอมเมิร์ซในอเมริกาพอสมควรนะครับโดยเฉพาะเจ้าตลาดเนี่ยอย่าง Amazon นะครับที่เป็นเจ้าตลาดของอเมริกาอยู่แล้วเนี่ยก็เรียกว่าต้องหันมาดูนิดนึงนะครับว่าเอ๊ะ TEMU เนี่ยเป็นใครมาจากไหนทำธุรกิจแบบไหนทำไม ใช้เวลาไม่นานนะครับถึงคนรู้จักเยอะขึ้น นะครับผมแล้วก็ TEMU เนี่ยพอเข้าไปในตลาดอเมริกาเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าใช้เวลาไม่นานทุกคนรู้จักก็สามารถดันตัวเองนะครับให้กลายเป็นแอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์ครับที่ชาวอเมริกันนะครับ ผู้ใช้โซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยเข้าไปดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันของ TEMU ตัวเนี้ยมากที่สุดนะครับ ถือขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งเลยในเวลาไม่นานนะครับผม หลังจากเปิดตัวเมื่อปี 2022 นะครับต่อมานะครับในปี 2023 ครับ TEMU ใช้เวลา 11 เดือนครับ ในการเพิ่มผู้ใช้งานหรือผู้เข้าใช้งาน ยังไม่ไปนับผู้ซื้อนะครับแค่เข้ามาใช้งานแอปพลิเคชัน TEMU เนี่ยเพิ่มขึ้น 15 เท่าตัวจากที่เปิดตัวนะครับหรือเพิ่มขึ้นประมาณ 30% คราวนี้นะครับเจ้าตลาดเดิมอย่าง Amazon เนี่ยนั่งไม่ติดแล้วครับต้องลุกมาดูว่า TEMU เนี่ยเขาใช้วิธีการแบบไหนในการทำให้ตัวเองเนี่ยเติบโตขึ้นมาได้ขนาดนี้นะครับผม ซึ่งหลักๆนะครับแนวคิดที่ TEMU นำของบริษัทแม่อย่าง PDD มาใช้เนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับ มันจะมีอยู่ด้วยกันเนี่ย4แนวคิดด้วยกันนะครับ แนวคิดที่1ครับ คือการลดราคาสินค้าให้ต่ำที่สุด กดให้ต่ำที่สุด ต่ำที่สุดต่ำยังไงก็ได้นะครับให้ถูกกว่าตลาดกลางที่สุดนะครับเพราะว่าเขาใช้ข้อได้เปรียบที่ว่าเขาเชื่อมระหว่างผู้ผลิตกับผู้บริโภคโดยตรงนะครับทำให้ไม่มีตัวกลางทำให้ผู้ผลิตเนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับผู้บริโภคได้โดยตรงนั่นเองครับ2นะครับก็คือการทำให้การเข้าใช้งาน TEMU เนี่ยเหมือนการเล่นเกม นึกสภาพนะครับเหมือนเวลาที่หลายๆคนนะครับเล่นเกมมือถือนะครับผมเรายอมที่จะเติมเงินเข้าไปเพื่อแลกกับไอเทมหรือ บางอย่างสิทธิพิเศษบางอย่างในเกมนะครับโดยที่ จริงๆแล้วการเติมเงินเข้าไปในเกมมันคือสินทรัพย์แบบไม่มีรูปธรรมให้เราจับด้วยซ้ำแต่ทุกคนก็พร้อมที่จะเติมให้นะครับเหมือนกันครับ TEMU ใช้หลักการเดียวกันก็คือการดึงให้ลูกค้าเนี่ย เข้าไปซื้อสินค้าในลักษณะเหมือนเล่นเกมนะครับผมนอกจากจะได้สินค้าเนี่ยอาจจะได้ส่วนลดอาจจะมีกิจกรรมให้คุณให้ได้เป็นส่วนลดหรือว่าแชร์ให้เพื่อนเข้ามาใช้งานคุณก็จะได้คูปองส่วนลดมหาศาลอีกนะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวคิดของเขาส่วนแนวคิดที่3นะครับตอบโจทย์ปัจจุบันมากครับก็คือการนำ AI มาใช้นะครับในการวิเคราะห์พฤติกรรมผู้บริโภคนั่นเองครับ เราจะเห็นนะครับว่าบางครั้งเนี่ยเราแค่คิดนะครับว่า เราอยากได้ผลิตภัณฑ์บางตัวเนี่ยครับมาแก้ปัญหาอะไรบางอย่างในชีวิต แค่คิดนะครับแต่พอเราไปใช้โซเชียลมีเดียเนี่ยพบว่าเอ๊ะทำไมสินค้าที่เราอยากจะได้มันขึ้นมาบนฟีดเยอะมากจัง นั่นแหละครับก็คือการทุ่มงบประมาณในการใช้ AI เพื่อจับพฤติกรรมของผู้บริโภคและจากนั้นนะครับก็จะเป็นการโฆษณาเพื่อที่จะเสนอส่วนลดจำนวนมหาศาลให้กับ ผู้ใช้งานแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเพื่อเป็นการกระตุ้นให้มีการเข้ามาซื้อของในแอปพลิเคชันเยอะๆส่วนแนวคิดที่4นะครับเป็นเรื่องของการทำการตลาดเชิงรุกนั่นเองนะครับ TEMU เนี่ยครับทุ่มงบประมาณเนี่ยเขาบอกว่าประมาณ 1,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับในการทำตลาดออนไลน์ครับมีการอัดเม็ดเงินเข้าไปในการซื้อโฆษณาของแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆโดยเฉพาะของ Meta นะครับหรือว่าบริษัทแม่ของ Facebook เนี่ยมหาศาลเลยทีเดียวครับก็ตรงนี้ครับมันสอดคล้องกับข้อมูล มูลค่าการทำการตลาดและการโฆษณาของบริษัทแม่อย่างปิ่นตัวตัวนะครับหรือว่า PDD เนี่ยที่พบว่าสูงขึ้นนะครับมากกว่า 50% ต่อปีเลยทีเดียว คราวนี้นะครับแนวคิดทั้งหมดเนี่ยนะครับเรียกว่าประสบความสำเร็จอย่างมากเรียกว่าไปที่ไหนก็ประสบความสำเร็จเพราะว่าปัจจุบันนี้นะครับ TEMU เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันนะครับที่ช่วยไปดันมูลค่า ของบริษัทแม่อย่าง PDD เนี่ยครับให้กลายเป็นบริษัทที่มีการมูลค่าสูงที่สุดนะครับที่จดทะเบียนในสหรัฐอเมริกานะครับของจีนนะครับบริษัทจากจีนเนี่ยแซงหน้าอาลีบาบาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ไปทำให้ผู้ก่อตั้งนะครับอย่างคุณโคลินหวงนะครับกลายเป็นมหาเศรษฐีจีนอันดับหนึ่งไปแล้วนะครับผมซึ่งเรียกว่าประสบความสำเร็จแบบล้นหลามเลยทีเดียว คราวนี้ครับเรามาพูดถึงผลกระทบนะครับที่หลายๆคนกลัวกันนะครับที่ TEMU เนี่ยเข้ามาในไทยแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ต้องบอกอย่างนี้ครับด้วยความที่ TEMU นะครับเชื่อม ผู้ผลิตสู่ผู้บริโภคโดยตรงนะครับโดยไม่มีตัวกลางนะครับก็จะทำให้แน่นอนครับร้านค้าปลีกที่ไปรับสินค้ามาจากผู้ผลิตหรือว่าจะเป็นตัวแทนจำหน่ายที่บ้านเราจะใช้กันเสียส่วนใหญ่นะครับที่เราเห็นกันตามโซเชียลมีเดียเนี่ย ตายไปได้นะครับเพราะว่า เมื่อลูกค้าเนี่ย สมมุติเคยซื้อกับแม่ค้าคนนี้แม่ค้า A นะครับได้ในราคาเท่านี้ แต่ว่าเมื่อไปใช้ TEMU เนี่ยด้วยความที่ยิงตรงมาจากผู้ผลิตเนี่ย ผลิตภัณฑ์เดียวกันอาจจะได้ราคาถูกกว่าก็ไปเลือกซื้อที่ TEMU หรือยังไม่เลือกซื้อแต่ว่าไปเจอราคานี้ก็อาจจะกลับมาหาแม่ค้าคนเดิมก่อนเพื่อที่จะคุยกันต่อรองราคาว่าเนี่ยไปเจอมาเท่านี้คุณลดให้ผมหรือคุณลดให้ฉันเท่านี้ได้ไหมซึ่งแน่นอนครับการเป็นตัวแทนหรือการเป็นร้านค้าปลีกเนี่ยต้องการกำไรมันเป็นลดราคาขนาดนั้นไม่ได้นะครับก็ทำให้ลูกค้าจะเปลี่ยนใจไปซื้ออีกเจ้าหนึ่งก็เป็นการฆ่าผู้ค้าปลีกในไทยแล้วก็แม่ค้าตัวแทนในไทยนั่นเองครับอีกผลกระทบหนึ่งนะครับก็คือการทำการตลาดออนไลน์ครับแน่นอนครับอย่างที่บอกไปว่า TEMU เนี่ยทุ่มงบประมาณมหาศาลหลักพันล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับในการทำการตลาดออนไลน์ ซึ่ง ทำให้ต้นทุนการโฆษณาเนี่ยหากแม่ค้าออนไลน์หรือว่า ผู้ค้าปลีกใดๆเนี่ยอยากจะไปทำแบรนด์บนการตลาดออนไลน์เนี่ยจากเดิมนะครับอาจจะใช้งบประมาณเพียงแค่สมมุตินะครับหลักแสนกลายเป็นว่าเมื่อ TEMU เข้ามาเล่นในตลาดเนี่ยเขาอัดงบประมาณมากขึ้นเท่ากับว่าการเห็นโฆษณาของเขาเนี่ยจะสูงขนาดนี้โดยเม็ดเงินของเขาแต่ว่าแม่ค้าออนไลน์ที่ใช้งบประมาณหลักแสนอาจจะอยู่แค่นี้ มันก็จะเกิดช่องว่างระหว่างกันครับทำให้โฆษณาของ TEMU เนี่ยถูกดันมากขึ้นพบบ่อยขึ้นส่วนคนที่ใช้งบประมาณน้อยเนี่ยก็ไม่ค่อยเห็นสินค้านั่นเองครับทำให้มันเป็นข้อเสียหลักๆนะครับ2ตัวนี้ อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือการที่กังวลครับว่า ไอ้ที่ไปซื้อสินค้านำเข้าจากจีนโดยตรงเนี่ยเขาเสียภาษีแค่ไหนเสียภาษีมันเหมาะสมหรือเปล่าก็จะทำให้เกิดการแบบว่าดูดเม็ดเงินออกจากประเทศไปสู่ผู้ผลิตโดยตรงนั่นเองครับที่เขากลัวกัน แต่ว่าก็ใช่ว่าการมาของ TEMU นะครับจะมีข้อเสียอย่างเดียวนะครับข้อดีของมันก็มีอยู่เหมือนกันนะครับผมถ้ามองกันแบบไม่อคตินะครับข้อแรกนะครับก็คือผู้บริโภคเนี่ยมีตัวเลือกมากขึ้นสามารถต่อรองราคาได้มากขึ้น เพราะว่าเป็นการเชื่อมระหว่างผู้ผลิตกับผู้บริโภคโดยตรงนะครับไม่มีตัวกลางผู้บริโภคก็จะได้ราคาสินค้าที่ถูกลงนะครับผมคนที่2นะครับแน่นอนครับสวนทางกันก็คือผู้ผลิตนะครับผู้ผลิตเนี่ยมีอำนาจในการตั้งราคาเองมากขึ้นไม่จำเป็นจะต้องถูกพ่อค้าคนกลางหรือตัวแทนเนี่ยมากดราคาเพื่อที่จะนำไปขายต่อนะครับก็สามารถเชื่อมกันได้โดยตรง กลุ่มที่3นะครับก็คือกลุ่มธุรกิจแบบยืดหยุ่นได้ ตรงนี้นะครับได้เปรียบยังไงมีข้อดียังไงนะครับผมเพราะว่าด้วยความที่ราคาสินค้ามันถูกลงนะครับคุณก็จะต้องไปพัฒนาให้สินค้าของคุณเนี่ยมันมีคุณภาพมากขึ้นนะครับทำให้ผู้บริโภคเนี่ยได้สินค้าที่มีคุณภาพสูงขึ้นแม้ราคามันจะสูงกว่าสักหน่อยนะครับแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่ามีกลุ่มคนนะครับที่ยอมนะที่จะจ่ายเงินสูงขึ้นเพื่อได้สินค้าที่มีคุณภาพมากขึ้นนะครับผม กลุ่มที่4นะครับก็คือระบบนิเวศโดยรวมของอีคอมเมิร์ซไทยนั่นเองนะครับแน่นอนครับอาจจะทำให้ไทยเนี่ยกลายเป็นประเทศที่มีการคิดค้นเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมานะครับเพราะว่าการแข่งขันด้านราคานะครับมันเป็นการแข่งขันที่ค่อนข้าง ชี้ให้เห็นเลยครับว่าผู้บริโภคเนี่ยจะไปทางไหนนะครับผมอาจจะทำให้ผู้ผลิตในไทยเนี่ยคิดนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆออกมาเพื่อที่จะ เป็นตัวเลือกใหม่ๆให้กับผู้บริโภคครับอาจจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยกลายเป็น เรียกว่าประเทศที่ คิดค้นนวัตกรรมได้มากขึ้นนะครับประมาณนั้นเองครับซึ่งตอนนี้นะครับข้อกังวลต่างๆนะครับก็มีหน่วยงานของไทยเนี่ยเข้าไปจัดการดูแลบ้างแล้วนะครับผมก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่ารัฐบาลไทยนะครับรัฐบาลของเราเนี่ยครับจะมีการจัดการปัญหานี้ยังไงครับเพื่อให้ ไม่กระทบ ระหว่างประเทศนะครับแล้วก็ ช่วย คนไทยให้อยู่รอดได้ด้วยตรงนี้ก็ฝากรัฐบาลดูแลจัดการต่อด้วยนะครับ